สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังมาเจาะลึกสถานการณ์ที่กำลังระเบิดวงการ EV ครับออน เมื่อจีนเจอมรสุมฟองสบู่แตก และคำถามที่หลายคนอยากรู้ก็คือ ค่ายรถไฟฟ้ากว่า 200 แห่งหายไปไหน นี่คือสัญญาณเตือนสำหรับคนอยากซื้อ EV ที่ต้องฟังเลยครับ
ใช่ค่ะภูมิ ต้องยอมรับว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเติบโตอย่างบ้าคลั่งจริง ๆ ค่ะ ยอดขายพุ่งจาก 1.3 ล้านคันในปี 2021 ไปสู่ 6.88 ล้านคันในปี 2022 เป็นการเติบโตที่โลกต้องหันมาจับตามอง
อะไรคือเบื้องหลังการเติบโตแบบก้าวกระโดดนี้ครับออน รัฐบาลจีนสนับสนุนมากขนาดไหนครับ
หลักๆ เลยคือนโยบายสนับสนุนจากรัฐบาลจีนที่จัดเต็มมากค่ะ ทั้งการลดหย่อนภาษี เงินอุดหนุนที่บางรุ่นสูงถึง 150,000 บาทต่อคัน การลงทุนสร้างสถานีชาร์จทั่วประเทศ แถมจีนยังมีความได้เปรียบในการเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ LFP ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ราคาถูกและมีประสิทธิภาพสูง ทำให้รถ EV ของจีนมีราคาที่แข่งขันได้ และเข้าถึงผู้บริโภคจำนวนมากได้ง่าย
ฟังดูเหมือนฟองสบู่ที่พองโตเร็วเกินไปนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะภูมิ ตอนนี้สัญญาณของฟองสบู่แตกเริ่มปรากฏชัดเจนแล้ว สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือจำนวนผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในจีน ลดฮวบลงอย่างน่าใจหาย จากประมาณ 400 รายในปี 2021 เหลือเพียง 137 รายในปี 2023 และตอนนี้เหลือต่ำกว่า 110 รายแล้ว นั่นหมายความว่ามีค่ายรถ EV กว่า 200 แห่งที่หายไปจากตลาด
โอ้โห หายไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับออน อะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้เขาไปไม่รอดครับ
สาเหตุสำคัญคือสงครามราคาที่ดุเดือดในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาค่ะ ผู้เล่นรายใหญ่อย่าง BYD ลดราคารถ EV ลงอย่างมหาศาล บางรุ่นลดถึง 34%ซึ่งเป็นการบีบให้คู่แข่งต้องลดราคาตามเพื่อรักษาตลาดไว้ แต่ผลคือกำไรหดหนี้สินพุ่ง และหลายบริษัทก็แบกรับไม่ไหว
อย่างกรณีของ Neta ที่ล้มละลายไปเมื่อไม่นานมานี้ ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ Neta แบรนด์ EV จีนที่เคยมีชื่อเสียง ยื่นล้มละลายไปเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมา ด้วยหนี้สินมหาศาลถึง 20,000 ล้านหยวน ประมาณ 9.4 พันล้านบาท และยอดขายที่ร่วงลง 98%ในเดือนมกราคม 2025 แม้จะพยายามหาทางระดมทุนแต่ก็ไม่เป็นผล
แล้วผลกระทบจากสงครามราคา และการล้มละลายของผู้ผลิต มันลามไปถึงส่วนอื่นของห่วงโซ่อุปทานด้วยใช่ไหมครับออน
แน่นอนค่ะภูมิ ผลกระทบไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผู้ผลิต แต่ยังลามไปถึง dealers ด้วย อย่างกรณีของเชียนเชิง ดีลเลอร์รายใหญ่ของ BYD ในมณฑลซานตง ต้องปิดสาขากว่า 20 แห่ง ทำให้ลูกค้าที่จ่ายเงินจอง หรือค่าบริการล่วงหน้ากว่า 1,000 รายต้องเดือดร้อน ดีลเลอร์รายนี้ที่เคยเป็นร้านเรือธงของ BYD ตอนนี้เหลือพนักงานแค่ 2 คน สาเหตุก็มาจาก BYD ลดราคาอย่างมาก ระบายสต็อกรถเก่า 3.5 ล้านคัน เพื่อเตรียมเปิดตัวรุ่นใหม่ และการขยายตัวแบบก้าวกระโดดของเชียนเชิงเองที่ใช้เงินกู้จำนวนมาก
นี่คือผลกระทบที่ซับซ้อนและเป็นลูกโซ่จริง ๆ นะครับออน แล้วยังได้ยินคำว่า รถผีดิบ EV Zombie Cars มันคืออะไรครับ
รถผีดิบคือปรากฏการณ์ที่น่ากังวลมาก ๆ เลยค่ะภูมิ หมายถึงรถยนต์ไฟฟ้าจากแบรนด์ที่ล้มละลาย หรือกำลังประสบปัญหาอย่างมาก จนไม่สามารถซ่อมบำรุง อัปเดตซอฟต์แวร์ หรือแม้กระทั่งขายต่อได้ ปัญหานี้ยังซ้ำเติมด้วยการที่รถยนต์ไฟฟ้าใหม่ที่ขายไม่ออก ถูกนำมาขายเป็นรถมือสองในราคาที่ถูกลงอย่างมาก ซึ่งยิ่งทำให้ความเชื่อมั่นในตลาดรถ EV ลดลงไปอีก
ฟังดูแล้วนี่คือสัญญาณเตือนที่สำคัญมากสำหรับคนอยากซื้อ EV เลยนะครับออน แล้วอนาคตของตลาด EV จีนจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ
บลูมเบิร์กคาดการณ์ว่าภายในปี 2030 อาจเหลือผู้ผลิตรถ EV ในจีนเพียงไม่ถึง 20 รายเท่านั้น นั่นหมายถึงการควบรวมกิจการ และการล้มหายตายจากของผู้ผลิตรายย่อย จะดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น
แล้วผลกระทบนี้จะลามไปถึงตลาด EV ทั่วโลกด้วยไหมครับออน
แน่นอนค่ะภูมิ ผลกระทบอาจขยายวงไปทั่วโลก โดยเฉพาะกับนักลงทุนในบริษัท EV และซัพพลายเชนที่เกี่ยวข้อง สำหรับผู้บริโภคที่กำลังพิจารณาจะซื้อรถ EV สิ่งสำคัญคือต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ อย่ามองแค่แบรนด์และสมรรถนะของรถ แต่ต้องดูถึงความมั่นคงทางการเงินของบริษัท ความสามารถในการอยู่รอดในระยะยาว และบริการหลังการขายด้วย เพราะถ้าแบรนด์ที่เราซื้อล้มหายตายจากไป รถของเราก็อาจกลายเป็นรถผีดิบที่ไร้การดูแลได้
ถือเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับวงการ EV ทั่วโลกเลยนะครับออน แต่ในวิกฤตก็ย่อมมีโอกาส ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะอยู่รอดและเติบโตอย่างยั่งยืน
ใช่ค่ะภูมิ และนี่คือสิ่งที่ Global Hotcast อยากให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ได้เข้าใจถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของข่าวร้อนที่เกิดขึ้นรอบตัวเราค่ะ เราจะติดตามสถานการณ์วงการ EV อย่างใกล้ชิด และรายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ฟังทราบต่อไป
ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านติดตามข่าวสารอย่างมีวิจารณญาณ และเตรียมพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายนะครับ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ